ต้องบอกได้คำเดียวว่าวงการ e-sport ช่วงนี้มีดราม่าไม่เว้นแต่ละวัน ซึ่งเรื่องที่ร้อนแรงเรื่องหนึ่งก็คือเรื่องของ Bleed Esport เพราะมีหลายคนให้ความสนใจกันเยอะมาก จากทีมที่เคยถูกมองว่าเป็นดาวรุ่ง แต่ตอนนี้เนี่ยกลับมีปัญหาเต็มไปหมด มันเกิดอะไรขึ้นกันแน่ และทำไมเรื่องราวมันถึงได้กลายเป็นหัวข้อที่ร้อนแรงลากยาวในทุกวันนี้ ถ้าพร้อมแล้วเนี่ยไปฟังกันเลยดีกว่าครับ สำหรับเพื่อนๆที่ติดตามข่าวเกี่ยวกับเรื่องของ Bleed Esport ทุกคนก็น่าจะรู้กันดีว่าก่อนหน้านี้ทีมนี้เคยเป็นหนึ่งทีมน่าจับตามองในวงการวอลเลย์ระดับสูง โดยเฉพาะกับการเข้าร่วมการแข่งขันในลีกระดับโลก อย่าง VCT Pacific League และเคยได้สร้างผลงานเอาไว้มากมาย แต่เมื่อไม่นานมานี้ก็มีข่าวสะท้านวงการที่ถูกประกาศออกมาอย่างกระทันหัน เนื่องจากจู่ๆทีม Bleed Esport ได้ถูก Riot ถอนออกไปจากการแข่งขันในลีกนี้ ซึ่งพวกเขาให้เหตุผลเอาไว้ว่ามันมาจากการที่ทีมไม่สามารถปฏิบัติตามข้อกำหนดที่สำคัญในหลาย ๆ อย่างเกี่ยวกับการรายงานข้อมูล และการจัดการทางด้านการดำเนินงานที่จำเป็นทำให้ทาง Riot ต้องตัดสินใจถอดถอนสิทธิ์ของทีม Bleed Esport ให้ออกไปจากการแข่งขัน พอเรื่องราวในครั้งนี้ถูกเผยแพร่ออกไป ชาวเน็ตและผู้คนในวงการ Valorant ก็งงกันหนักเลยนะสิครับ ว่ามันเกิดอะไรขึ้นทำไมทีมที่เคยมีชื่อเสียงขนาดนี้ถึงได้ถูกถอดออกไปจากลีกอย่างกระทันหัน โดยที่ไม่มีสัญญาณเตือนอะไรล่วงหน้า เรื่องนี้ก็เลยทำให้ชาวเน็ตและนักสืบผู้สนใจในเรื่องดราม่าต่างก็พากันลงมือขุดคุ้ย หาข้อมูลเพื่อที่จะรู้ว่าสาเหตุที่แท้จริงนั้นมันคืออะไร ซึ่งชาวเน็ตหลายคนก็ไม่ทำให้ผิดหวัง เพราะมีข้อมูลมากมายได้ถูกปล่อยออกมาติดๆ และสิ่งที่พวกเขาพบเจออย่างแรกเลย ก็คือปัญหาเรื่องของการค้างจ่ายเงินจำนวนมากให้กับนักกีฬาและโค้ชของหลายทีม ภายใต้การบริหารของ Bleed และหนึ่งในผู้ที่ออกมาเปิดเผยข้อมูลเหล่านี้ให้กับชาวเผือกอย่างเรา ก็คือชายที่มีชื่อว่าคาสาดเขาก็คือโค้ชของทีม Counter Strike 2 ที่ออกมาเปิดเผยทุกอย่างลงแพลตฟอร์ม X ส่วนตัวของเขาว่า ทีมของเขานั้นถูกค้างจ่ายเงินเดือน และเงินรางวัลจากการเข้าร่วมกับทีม เขายังเล่าเพิ่มเติมอีกว่ากำหนดจ่ายเงินเดือนของทุกคนภายในทีมนั้นได้ถูกเลื่อนออกไปแล้วถึง 4 เดือนด้วยกัน ยังไม่พอเพราะมันยังมีเงินค้างชำระอีกมากมายที่ทีมยังไม่ได้จ่าย ยกตัวอย่างเช่น ค่าซื้อขายผู้เล่นที่ไม่ทำสัญญาเอาไว้กับบริษัท และทีมอื่นๆ รวมไปถึงค่าใช้จ่ายในการฝึกซ้อม ซึ่งปัญหาพวกนี้ไม่เพียงแค่เฉพาะทีมของ CS2 เท่านั้น แต่ยังมีผลกระทบลามไปถึงทีมอื่นๆในสังกัดอีกด้วย เช่นทีม Dota 2 Rainbow Six Siege และก็ Valorant หลังจากที่คัสซาออกมาแฉเรื่องของการค้างจ่ายเงินเดือน และเงินดาวของทีม Bleed Esport ไปแล้ว ทางด้านของทีมเองก็ไม่ได้นิ่งเฉย โดย Bleed ก็ได้มีการออกมาโต้กลับว่าข้อกล่าวหาเหล่านี้ของอีกฝ่าย โดยทางทีมได้ทำการยืนยันว่าได้ทำการจ่ายเงินให้กับนักกีฬาครบ จนถึงเดือนสิงหาคมแล้ว และกำลังดำเนินการจ่ายเงินเดือนในส่วนของเดือนกันยายนอยู่ นอกจากนี้พวกเขายังปฏิเสธข้อกล่าวหาว่ามีปัญหาการสื่อสารระหว่างนักกีฬาและองค์กร โดยระบุพวกเขาได้พูดคุยกับนักกีฬาทุกคนเกี่ยวกับปัญหาที่ค้างอยู่มาโดยตลอด ยังไงก็ตามคัสสารไม่ได้หยุดแค่นั้น เพราะว่าเขาได้ทำการติดตามรายละเอียดเพิ่มเติมก็ไปค้นพบว่ายังคงมีเงินอีกจำนวนมากที่ยังไม่ได้รับการชำระ ซึ่งนี่ก็รวมไปถึงเงินค่าซื้อตัวนักกีฬาจากทีมอื่นๆ รวมไปถึงค่าใช้จ่ายส่วนต่างๆอีกเพียบ ถ้านับยอดรวมกันแล้วเนี่ยก็เป็นเม็ดเงินจำนวนสูงถึง 300,000 เหรียญด้วยกันหรือประมาณ 10 ล้านบาทไทยกันเลยทีเดียว นอกจากนี้ก็ยังมีนักกีฬาจากทีม Rainbow Six อย่างเทอร์สตาร์ที่ออกมาเปิดเผยว่าเขาถูกค้างจ่ายเงินมาแล้วมากกว่า 35,000 เหรียญหรือประมาณ 1.1 ล้านบาทไทย เขายังกล่าวอีกว่าหลังจากที่ทีม Bleed ถูกถอดออกจากการแข่งขัน VCT CEO ของทีมก็ได้หายตัวไปเป็นที่เรียบร้อย และไม่สามารถติดต่อได้ ประเด็นพวกนี้ทำให้นักกีฬาหลายคนไม่มีทางเลือกอื่นเลย นอกจากต้องนำเรื่องราวทั้งหมดออกมาเปิดเผย เพื่อเรียกร้องให้ Bleed กลับมารับผิดชอบต่อปัญหาที่เกิดขึ้น และเริ่มพิจารณาดำเนินการทางกฎหมาย เพื่อเรียกร้องสิทธิ์ของพวกเขา หลังจากปัญหาการค้างจ่ายเงิน เริ่มกลายเป็นประเด็นที่ใหญ่มากขึ้นเรื่อยๆ สิ่งที่ยิ่งเพิ่มความร้อนแรงให้กับดราม่าในครั้งนี้ ก็คือคดีความที่เกี่ยวข้องกับ CEO ที่หายลับไปแล้วของ Bleed Esport ซึ่งมีคนไปสืบมาและพบว่าเขานั้นมีส่วนพัวพันกับเหตุการณ์บางอย่าง รวมไปถึงมีชื่ออยู่ในคดีความที่สิงคโปร์อีกต่างหาก ย้อนกลับไปในปี 2021 Bleed Esport เคยได้จับมือร่วมกับบริษัทน้ำดื่มระดับพรีเมียม ที่มีชื่อว่า Hydro Flask ซึ่งมีลินคอนลิมจุนฮงเป็น CEO และยังเป็นคนสนิทของเมอร์วินอีกด้วย ยังไงก็ตามทั้งสองคนกลับมีชื่อปรากฏอยู่ในคดีความที่สิงคโปร์ในหลายเหตุการณ์ด้วยกัน ลินคอนและเมอร์วินถูกกล่าวหาว่าเขาทั้งคู่ไปมีส่วนพัวพันเข้ากับเหตุการณ์ทำร้ายร่างกายหญิงสาวอายุ 23 ปีในไนท์คลับที่สิงคโปร์ทำให้เหตุการณ์เหล่านี้เพิ่มความสงสัยเกี่ยวกับพฤติกรรมของทั้งสองคนเป็นอย่างมาก ซึ่งทั้งลินคอนและเมอร์วินก็เคยมีประวัติเกี่ยวกับความรุนแรงทางร่างกายกันมาแล้วทั้งคู่ นอกจากนี้ก็ยังมีการเปิดเผยจากหน่วยงานควบคุมบริษัทในสิงคโปร์ว่า Bleed Esport นั้นได้ถูกยกเลิกทะเบียนบริษัทออกไปแล้วตั้งแต่เดือนพฤศจิกายน 2023 ทำให้องค์กรนี้ไม่ใช่นิติบุคคลที่ถูกต้องตามกฎหมายมานานเกือบปี อันนี้เพื่อนๆต้องรู้ก่อนนะครับว่าการที่ Bleed Esport ถูกยกเลิกทะเบียนบริษัทนั้น ก็หมายความว่าองค์กรนี้ไม่ได้มีสถานะเป็นนิติบุคคลที่ถูกต้องตามกฎหมายต่อไปในสิงคโปร์ซึ่งหมายถึงว่า Bleed ไม่สามารถทำธุรกรรมทางธุรกิจ หรือเข้าร่วมในกิจกรรมทางการเงินอย่างถูกกฎหมายได้อีก ยกตัวอย่างเช่น การเซ็นสัญญากับนักกีฬา การทำสัญญาการสนับสนุน หรือการจัดการภายในทีมในฐานะบริษัทได้ตามปกติ แต่ถึงอย่างนั้น Bleed Esport ก็ยังคงเข้าร่วมการแข่งขันระดับโลกในฐานะทีมแข่งและเข้าร่วมอีเวนต์อื่นอีกมากมาย ซึ่งเป็นการดำเนินการที่น่ากังวล เพราะสถานะของพวกเขายังไม่ชัดเจน อาจจะเทียบได้กับการทำงานของบริษัทเถื่อนเลยก็ว่าได้ เนื่องจากพวกเขาไม่มีสถานะทางกฎหมาย แต่ก็ยังคงดำเนินกิจการต่อไป ซึ่งนี่ก็อาจจะเป็นอีกสาเหตุหนึ่งที่ทำให้ Riot ต้องตัดสินใจถอด Bleed Esport ออกไปจากการแข่งขันก็เป็นได้ ยังไม่พอเพราะว่า CEO ของ Bleed ตอนนี้เนี่ยก็มีกำหนดการที่ต้องไปขึ้นศาลในวันที่ 1 ตุลาคม 2024 เพื่อต่อสู้กับคดีอาญาทั้งหลายที่เกี่ยวข้องกับวีรกรรมและพฤติกรรมของเขาในช่วงเวลาที่ผ่านมา ซึ่งมันก็อาจจะเป็นอีกหนึ่งจุดที่ยิ่งเพิ่มแรงกดดัน และปัญหาต่อองค์กรมากยิ่งขึ้น แต่ว่าปัญหาเนี่ยมันก็ยังมีอีกนะครับ เพราะว่าล่าสุดยังมีข่าวหลุดออกมาอีกว่า Bleed Esport ได้ทำการทอดทิ้งผู้เล่นทีม Mobile Legends ของพวกเขาทั้งสองคนไว้ที่สิงคโปร์หลังจากการฝึกซ้อมในแคมป์โดยไม่มีการจัดหาค่าตั๋วเครื่องบินให้กลับฟิลิปปินส์โดยผู้เล่นทั้งสองคนนั้นก็คือโดมินิกและก็โฟมาที่ถูกปล่อยทิ้งเอาไว้ โดยที่ไม่สามารถติดต่อกลับไปยังผู้บริหารของทีมได้ และพวกเขาก็ต้องอาศัยขอความช่วยเหลือจากครอบครัวของพวกเขาแทน ซึ่งทั้งหมดนี้เองก็ทำให้ภาพลักษณ์ของทีม รวมไปถึงความเชื่อถือของนักกีฬาที่มีกับผู้บริหาร ยิ่งดูแย่ลงไปกว่าเดิมด้วยซ้ำ ฟังมาถึงตรงนี้แล้วก็น่าจะพอรู้กันแล้วใช่ไหมล่ะครับว่า อนาคตของ Bleed Esport ตอนนี้ ดูเหมือนจะอยู่ในสถานะที่ไม่แน่นอนเอามากๆ เนื่องจากปัญหาต่างๆ ที่สะสมกันมา ไม่ว่าจะเป็นเรื่องการเงินที่ยังคงค้างจ่ายนักกีฬา และการถูกฟ้องร้องในคดีความจาก CEO ของทีม การที่องค์กรถูกถอดออกจาก VCT Pacific League ทั้งหมดนี้ยิ่งทำให้สถานการณ์ของ Bleed แย่ลงไปเรื่อยๆ นอกจากนี้การที่ Bleed Esport ถูกยกเลิกทะเบียนบริษัทตั้งแต่ในปี 2023 แต่พวกเขายังคงเข้าร่วมแข่งขันในระดับโลกได้ทำให้เกิดคำถามเกี่ยวกับแหล่งที่มาของเงินทุนที่ใช้ในการดำเนินงานต่างๆ เพราะว่าสถานะทางกฎหมายของบริษัทตอนนี้มันไม่มีอยู่แล้ว การที่ Bleed ยังคงสามารถดำเนินกิจการต่อไปได้ มันก็ไม่แปลกเลยว่าแหล่งที่มาของเงินเนี่ยมันถูกต้องหรือเปล่า ซึ่งตอนนี้เนี่ยเราก็ยังคาดเดาอะไรไม่ได้เกี่ยวกับอนาคตของ Bleed Esport รวมไปถึงผลกระทบที่อาจจะตามมาได้ ไม่ว่าจะเป็นปัญหาด้านการเงิน การถูกยกเลิกทะเบียนบริษัท หรือว่าคดีความที่กำลังเกิดขึ้นกับ CEO ล้วนเป็นสัญญาณที่บ่งบอกว่า Bleed อาจจะไม่สามารถฟื้นตัวกลับมาได้ง่ายๆ สรุปแล้วถ้าการล่มสลายของ Bleed Esport เกิดขึ้นมาจริงมันก็อาจจะไม่ได้เกิดขึ้นจากเพียงแค่ปัญหาการจัดการเท่านั้น แต่ยังเป็นผลจากความล้มเหลวในหลายด้านที่สะสมมาจนถึงจุดนี้ ซึ่งถ้าหากเรื่องราวทั้งหมดนี้เป็นเรื่องจริงขึ้นมาแล้วก็ต้องบอกเลยว่าถือว่าเป็นข่าวใหญ่ของทีม e-sport ในระดับวงการเลยก็ว่าได้ และเพื่อนๆล่ะครับ มีความเห็นกันบ้าง ก็สามารถคอมเมนต์กันเอาไว้ได้ที่ใต้คลิปนี้เลยนะครับ เหมือนเดิมหากเพื่อนชอบคลิปแบบนี้ของทางช่อง Bangkok Esports ก็อย่าลืมช่วยกดไลค์ Subscribe ที่สำคัญกดกระดิ่งไว้ด้วยล่ะ จะได้เห็นคลิปดีๆแบบนี้ก่อนใครนะครับสำหรับวันนี้เนี่ยก็ต้องลาไปก่อน สวัสดีครับ